ด้วยความสำเร็จจาก Far Cry ทำให้ค่าย Crysis ติดลมบนครับ มีเงินมีทองมาผลิตเกมอื่นๆ เพื่อสืบสานชื่อเสียงของค่ายต่อไป และหนึ่งในเกมเหล่านั้นก็คือ Crysis ซึ่งก็ไม่ทำให้เสียชื่อนะครับ เพราะไปทำให้งาน จี ดี ซี สองพันหก เนี่ยร้อนเผา Crysis นะครับเป็นเกมที่ถูกพัฒนาโดย Engine ใหม่ที่ชื่อ CryEngine ทู นะที่ทางค่าย Crytek นั้นพยายามพิสูจน์ตัวเองกับมาตรฐานเกมยุคใหม่ที่มีกราฟิกที่สมจริงแบบเกินคำบรรยาย ซึ่งตัวเกม Crysis เนี่ยถูกพัฒนาออกมาเป็นเกมแนวแอคชั่นบุคคลที่หนึ่งที่เป็นของถนัดของค่ายนี้อยู่แล้ว และล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องบางส่วนออกมาบ้างแล้วนะครับโดยตัวเอกในเกมนั้นเนี่ยเป็นทหารหนุ่มชื่อแจ็คดัน ที่ถูกส่งตัวไปยังเกาะแห่งหนึ่งครับบนเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยปริศนาและมีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดอาศัยอยู่ ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นโดยวิทยาศาสตร์ และเราต้องเข้าไปหยุดยั้งโครงการลับนี้ให้ได้ กราฟิกในเกมนั้นสุดยอดอลังการจริงๆนะครับ มีฟีเจอร์ต่างๆที่เป็นรายละเอียดเช่น ความนุ่มนวลของเงา ซึ่งเงาในเกมนี้เราจะเห็นได้ว่าการทาบของเงาไปยังวัตถุต่างๆ นั้นเหมือนจริงมาก แม้แต่ปืนที่เราถือก็ยังมีเงาของใบไม้ที่พาดตัวลงมาที่ตัวปืนด้วย และมันจะเปลี่ยนไปตามการเคลื่อนไหวของเราด้วยนะครับ และยังจะมีระบบแบบ depth of field หรือว่าความชัดลึกและชัดตื้นเข้ามาด้วย ซึ่งจะทำให้ภาพของวัตถุที่อยู่นอกสายตาหรือว่าไกลออกไปเนี่ยเป็นภาพเบลอครับ สิ่งที่เกมนี้ทำได้เหนือกว่านั้นคือเมื่อศัตรูในเกมหลบอยู่ในกอหญ้าที่สูงเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้นะครับเพราะว่ากอหญ้านั้นจะพลิ้วไปตามการเคลื่อนไหวของศัตรู ซึ่งเกมอื่นๆนั้นทำไม่ได้ครับและการยิงปืนแต่ละนัดออกไปนั้นแรงอัดของปืนเนี่ยจะทำให้ต้นหญ้าและใบไม้ปลิวกระจายได้ตามวิถีของกระสุนครับซึ่งนั่นมันยิ่งทำให้ตัวเกมเนี่ยสมบูรณ์และเหมือนจริงมากยิ่งขึ้น